เพราะมันอยู่หัวมุมไม่ค่อยรู้เรื่อง มันอยู่สุดเลย ไม่รู้เรื่องหรอก
ครับในกรณีร่มเตียงนะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับว่าทางเมืองพัทยาเนี่ย จัดพื้นที่จอดรถ บริเวณริมชายหาดด้านขวาให้โดยเฉพาะวันหยุด ยาวนะครับ ที่มีที่จอดรถประมาณสัก 400 คันด้านขวานะครับทำให้ มีพี่น้องประชาชนหรือที่นำรถมาเที่ยวเป็นครอบครัวเนี่ยได้มาใช้บริการที่ชายหาดเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ทำให้มีร่มเตียงนะครับ ก็มีคนที่ลงไปนอนเนี่ยบางที ประชาชนเนี่ยจอดรถไม่ตรงร่มนะครับ ไม่ตรงเตียงก็มีการกระทบกระทั่งกันนะครับ กระทบกระทั่งกันระหว่าง ผู้ประกอบการเตียงเองนะครับ ก็คือครั้งที่ผ่านมาเนี่ย มีการร้องเรียน ว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อง กรณีถึงการแย่ง นักท่องเที่ยวนะครับแย่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็มาร้องเรียนให้กับทางเมืองพัทยานะให้ทราบนะครับ แล้วก็มี หลักฐานชัดเจนนะครับ ว่าเป็นล็อกไหนล็อกไหนนะครับหลังทางเมืองพัทยาก็ได้ลงไปตรวจสอบนะครับ ได้ลงไปตรวจสอบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
เตรียมดำเนินการยังไงบ้างอะคะ
คือหลังจากที่เราดูคลิปแล้วแล้ว เราได้ลงไปตรวจสอบ เพราะว่าที่ร่มเตียงแต่ละล็อกเนี่ยเรามีล็อกอยู่แล้วว่าล็อกไหนชื่ออะไรใครทำใครเป็นผู้ประกอบการบ้างนะครับ ก็ลงไปตรวจสอบมี3ล็อกนะครับ3ล็อกบริเวณหาดพัทยานะครับ ตอนนี้ก็เรียกมาแล้วนะครับ เรียกมาทำเพราะว่าได้สอบถามแล้วว่าความผิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีการ ให้หยุดล้มเตียงแล้วก็ให้ขนกลับภายในวันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์นี้15วัน เริ่มแต่วันจันทร์หน้านี้นะครับ15วัน ถ้า มีการกระทำผิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถสั่งหยุดได้โดยไม่มีกำหนดนะครับ และอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ครั้งที่3เนี่ยเราสามารถ ยกเลิก กรณีให้ใบอนุญาตค้าขายบริเวณชายหาด ได้นะครับ เราก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ชายหาดพัทยาเนี่ยมีที่จอดนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยว